สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่งหรือถอยห่างจากเขามา เขาคิดถึงคุณไหม เขาอยากบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ในวันที่คุณเลือกที่จะนิ่ง ถอยห่างจากเขามา เขาคิดถึงคุณไหม เขาอยากบอกอะไรกับคุณในคืนนี้ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้การกลับมามีสติ หรือเป็นพลังงานการที่คุณไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือเปล่านะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มันเหมือนกับการที่เรากลับมามีสติ การมีสติแล้ว จะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆ และปัญหาไปได้ด้วยตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสใหม่ๆ เป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่คนคนหนึ่งไม่เห็นคุณค่า ในวันที่เราหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขา จะมีคนที่เสียดาย จะมีคนที่เสียใจ จะมีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Swords เป็นพลังงานไพ่ราชาถือดาบ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงนะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวกับปัญหากับชีวิต กับความเจ็บปวดมาเยอะกับสิ่งที่ผ่านมา ตอนนี้คุณเป็นฝ่ายที่กลับมาเข้มแข็ง เป็นฝ่ายที่มองถึงอนาคต คุณอยากได้รับความชัดเจน คุณอยากได้รับความเท่าเทียม คุณอยากได้รับความยุติธรรม โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่ไม่มี มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปนะ มันเหมือนในตอนเนี้ยสายลมที่พัดผ่านอุปสรรคและปัญหากำลังที่จะผ่านพ้นในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Fool เป็นไพ่ของคนที่คบไปเรื่อย คนที่รักไปเรื่อย หรือคนที่ไม่ได้แคร์ในสถานะ หรือเป็นพลังงานไพ่ในวันเนี้ยเป็นพลังงานการที่คุณได้เริ่มต้นความสุขในตัวของคุณเอง คุณกลับมามีรอยยิ้ม คุณกลับมามีความอบอุ่น คุณกลับมามีความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง หรือในวันที่ไม่มีคุณ มีคนที่ขาดเป้าหมายในชีวิตไปนะ มีพลังงานไพ่สามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3หรือเป็นพลังงานไพ่คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจในวันนั้นมีคนที่เจ็บปวดในวันนี้นะมีพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเป็นคนที่ทำกับใครแล้วดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่เขาเต็มที่นะคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในความเป็นผู้นำในความเป็นตัวของคุณเองก็มีความอ่อนโยนในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการแบกภาระความรับผิดชอบคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงถ้าคุณได้ทุ่มเทกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณเป็นคนที่จะทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองนะตอนนี้เหมือนกับการที่มีคนที่แอบมองแอบสืบแอบส่องคุณอยู่คุณดูดีขึ้นดูคุณดูมีเสน่ห์คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณอาจจะไม่เหมือนก่อนแล้วกับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งมากขึ้นจัดติดกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดยังมีพลังงานการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือยังมีข้อตกลงทางด้านกฎหมายที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือมีคนที่กำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเป็นคนที่ผิดคำมั่นคำสัญญาไปอยากกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานการที่คุณอยากได้รับความยุติธรรมและความเท่าเทียมถ้ากลับเข้ามาแล้วไม่ได้ยุติธรรมกับเราไม่ได้ชัดเจนคุณก็อาจจะพร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรักความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่10ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันมีแบบแผนมีเป้าหมายมีความอบอุ่นด้วยกันนะในตอนนี้มีคนที่คิดถึงไออุ่นคิดถึงความอบอุ่นคิดถึงเป้าหมายแห่งความอบอุ่นที่คุณกับเขาเคยวาดหวังไว้ด้วยกันมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จความมีชื่อเสียงความโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณในตอนนี้มีพลังงานไพ่ดาวอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่มีออร่าแห่งความอบอุ่นหรือการที่ในตอนนี้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวคุณเองเป้าหมายแห่งชัยชนะหรือมีคนที่คิดถึงควันที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายเดียวกันมีคนที่อยากกลับมาเห็นรอยยิ้มของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้มีคนที่อยากขอโทษมีคนที่เสียใจกับสิ่งที่เขาทำไปในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่งเป็นฝ่ายเราที่ถอยออกมาจากความรักที่ไม่ได้ชัดเจนหรือความรักที่ในวันที่เขาไม่ได้แคร์เราในวันที่เขาไม่สนใจเราในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขากลับมามีสติเขาคิดถึงคำมั่นคำผูกพันที่มีให้แก่คุณเขาจะยอมทำทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ Six of Cups เป็นพลังงานไพ่6ถ้วยคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่คุณกับเขาเคยร่วมเดินเส้นทางเดียวกันมีคนที่อยากขอโทษมีคนที่อยากขอร้องมีคนที่อยากกลับไปพบเจอคุณมีคนที่อยากมองตาคุณมีคนที่อยากพูดคุยกับเรื่องความรู้สึกคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาในความรู้สึกในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นการที่ในตอนนั้นคุณกับเขาเขาเป็นฝ่ายที่คุยกับคุณได้ทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างที่เขาอยากที่จะคุยกับคุณแต่ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ยอมรับฟังในความรู้สึกของเขานะหรือการที่ในตอนนี้เขาคิดถึงวันที่คุณเคยดูแลคนที่เคยห่วงใยคนที่คอยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจมีไพ่ของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะฝ่าฟันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Hierophant เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่กลับมาคิดได้หรือการที่เขาไปอธิษฐานขอพรให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับเขาในสิ่งที่เขาทำผิดไปก็ได้นะหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดก็ได้ในวันเนี้ยมันเหมือนยังมีข้อตกลงมันยังมีเหมือนยังมีพลังงานไพ่คุณกับเขาเคยอธิษฐานคำมั่นคำสัญญาจากอดีตมาด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ใน King of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งคนที่เข้มแข็งคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะในภายนอกเขาอาจจะดูไม่เป็นอะไรแต่ภายในเขารู้สึกถึงความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจตอนนี้มีคนที่เสียใจกับสิ่งที่เขาทำไป5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจในวันนั้นที่เขาเป็นฝ่ายที่เหมือนจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกแต่ตอนนี้เขากลับมาแพ้ใจในตัวของเขาเองการกลับมาแพ้ใจการกลับมาคิดได้ในตอนนี้ของเขาความเจ็บปวดความทุกข์ทนความทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณในวันที่คุณถอยห่างออกมาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่กำลังรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปก็ได้นะในตอนเนี้ยคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมเหมือนแต่สิ่งที่เขาเคยคิดอยู่นะคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่8เหรียญความตั้งใจความดูแลความห่วงใยคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ดูแลเขาห่วงใยเขาทำเพื่อเขาทุกๆอย่างในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงวันที่คุณ เคยดูแลวันที่คุณเคยห่วงใยเจ็ดดาบเป็นพลังงานไพ่ความหวาดระแวงกับการกระทำคุณอาจจะรู้ถึงการกระทำความลับการปกปิดไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าหรือการที่ในตอนเนี้ยความลับของเขาอาจจะมีคนที่รู้แล้วก็ได้นะในตอนเนี้ยในความรู้สึกของเขาเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงกับการกระทำของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่9ดาบนะ9ดาบนี่คือความเครียดความคิดถึงความคิดเยอะความคิดมากการนอนไม่หลับคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆในวันที่มีคุณ ในวันนั้นในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณมากอยากวนกลับอยากหวนคืนมีคนที่อยากกลับมาร่วมในเส้นทางเดินกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณเขาอยากกลับมามีเป้าหมายกับคุณเขาอยากกลับมาทำในเป้าหมายแห่งความสำเร็จด้วยกันในทุกๆวันก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นหรือการที่ในตอนเนี้ยคนที่ไม่แคร์ไม่ได้สนใจในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ไม่มีเป้าหมายในวันนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้มันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงเขารอคอยโอกาสเขารอคอยจังหวะที่ได้พบเจอคุณที่ได้พูดคุยคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่ส่งข้อความมาขอร้องขอคืนดีขออ้อนวอนกับคุณหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Sun เนี่ยเป็นพลังงานไพ่ความอบอุ่นเป้าหมายเดียวกันมีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมองตาและรู้ใจเคยแลกถ้วยแห่งความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่แคร์คุณมีคนที่อยากบอกรักคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปนะมีพลังงานไพ่คนที่มีความมั่นคงคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินคนที่มีแบบแผนคนที่วางเป้าหมายด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะมีการติดต่อการสื่อสารเป็นฝ่ายเขาที่จะติดต่อเป็นฝ่ายเขาที่จะทักทายคุณก่อนในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีคนที่อยากจับมือเคียงคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอโอกาสให้กับเขาได้เริ่มต้นใหม่ขอโอกาสกับเขาให้ได้เขาได้กลับเข้ามาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไป King of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การที่เป็นฝ่ายเราที่กลับมานิ่งมากขึ้นในตอนนี้ของเราก็ได้ในวันที่เรานิ่งในวันที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งในวันเนี้ยมีคนที่จะวิ่งตามหาความรู้สึกลึกๆในหัวใจของเขาที่ขาดหายไปเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนอีกแล้วเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วนะเหมือนกับการกลับมาหึงคุณหวงคุณ มากกว่าเดิมก็ได้นะเขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่ของความหวงแหนนะ มีพลังงานการที่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะทักคุณก่อนจะขอโทษคุณก่อนนะในตอนนี้เขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำไปในตอนสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบกันออกไปก็ได้คนที่ห่างไกลกันคนที่ห่างไกลกันในวันที่ห่างไกลกันทำให้เขาไปเรียนรู้ใจตัวเองแล้วว่าในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณมากแค่ไหนเป็นฝ่ายเขาที่โหยหากับคุณมากแค่ไหน เป็นฝ่ายเขาที่ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้กับคนใหม่มันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความรู้สึกไม่มีใครที่เหมือนคุณไม่มีใครที่เข้าใจเขาไม่มีใครที่ห่วงใยเขาได้เท่าคุณแล้วนะเหมือนมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีคนที่อยากกลับมาพบเจอมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณในวันนี้นะขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่อยากที่จะบอกกับคุณในคืนนี้ว่าเขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมากับไพ่นะครับว่าเขาอยากที่จะบอกอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะ มีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Cups นะในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังที่จะกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณเป็นฝ่ายเขาที่จะง้อคุณเป็นฝ่ายเขาที่จะขอโอกาสให้กับเขาได้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนกับการที่กลับมาเป็นกัลยาณมิตรคนที่คอยช่วยเหลือคนที่คอยห่วงใยคนที่คอยดูแลห้าไม้เท้าเป็นไพ่ของปัญหาความขัดแย้งเขาอาจจะกำลังแก้ไขกับปัญหากับความขัดแย้งในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้นะอาจจะเป็นการที่เขากำลังที่จะทุ่มเทหรือการพิสูจน์ในตัวของเขาอยู่นะครับเป็นบางอย่างไพ่คำขอโทษในตอนเนี้ยในการเริ่มต้นมีคนที่คิดถึงมีคนที่อยากขอโทษมีคนที่อยากขอโอกาสมีคนที่อยากกลับมาเป็นความอบอุ่นกับคุณนะครับเป็นบางอย่างไพ่คำความเสียใจความเสียดายความเจ็บปวดในตอนเนี้ยในตอนนี้เขาดูแล้วว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงเขาดูแล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไงในวันที่ ไม่มีคุณที่อยู่เคียงคู่เขานะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอยากขอโทษกับการกระทำที่เขาทำผิดไปในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันยังมีความหวาดระแวงมันยังมีความหวาดกลัวกับการกระทำของคนคนหนึ่งอยู่นะมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กลับมาเข้มแข็งมากขึ้นในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังจะกลับเข้ามาทำให้ทุกๆอย่างมันเหมือนเดิมนะในตอนนี้มันยังมีความหวาดระแวงกับการกระทำของเขาอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่สี่ไม้เท้ามีคนที่อยากกลับมาเป็นครอบครัวมีคนที่อยากสร้างอนาคตในการกระทำในตอนนี้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่เดอะมูน เขาคิดถึงคุณหนักมากเขาโหยหากับวันเก่าๆวันเดิมๆเขาโหยหากับวันที่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Lovers นะมีพลังงานไพ่ The World นะครับการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะเขาอยากกลับมาเรียนรู้กับคุณในทุกๆวันเขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup คนที่อยากกลับมาถือความรู้สึก take care คอยดูแลคอยเอาใจใส่มีพลังงานไพ่8เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่1เด็กถือเหรียญโอกาสสิ่งดีๆที่ให้กับคนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่านะมีพลังงานไพ่10เหรียญมีไพ่แห่งการปิดกั้นการลังเลการตัดสินใจ นะในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่ลังเลว่าจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือตัดจบแค่นี้นะมันเหมือนกับการที่เราก็ยังรู้สึกถึงความรู้สึก รักเขาอยู่ในความรู้สึกของเราอยู่ก็ได้นะเราอยากให้เขากลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือเป็นการที่เราอยากได้รับกับความจริงใจคำขอโทษในวันนั้นที่ไม่เคยสนใจที่ไม่เคยแคร์เรานะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ราชินีถือไม้เท้านะ10ไม้เท้าด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งได้การกระทำของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะพิสูจน์ตัวของเขาเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในวันที่เราเข้มแข็งในวันที่เราเข้มแข็งคุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาวิงวอนอ้อนวอนขอร้องอยากพูดคำว่าขอโทษอยากพูดคำว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาเขาไม่อยากเดินตามลำพังในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินตามลำพังในเส้นทางที่โดดเดี่ยวในเส้นทางที่เหน็บหนาวในวันนี้เขาอยากมีคุณที่คอยเคียงคู่เขาอยากที่มีคุณที่คอยเคียงข้างเขาอยากที่มีคุณที่คอยเอาใจใส่และดูแลเขาเหมือนแต่ก่อนก็ได้นะเขาอาจจะแพ้ใจตัวของเขาเขาอยากจะรักคุณมากกว่าเดิมในตอนนี้มีคนที่คิดถึงมีคนที่อยากพบเจอมีคนที่อยากขอโทษมีคนที่อยากขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะมีคนที่อยากวนย้อนมีคนที่อยาก มาพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ ขอดูพลังงานของเขานะครับว่าเขาจะ take action กับคุณหรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่ มีพลังงานไพ่สติกนะความยุติธรรมคำมั่นคำสัญญามีคนที่จะกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะเดินหน้าเป็นฝ่ายเขาที่ขอโอกาสเป็นฝ่ายเขาที่กลับเข้ามาเอาใจใส่คุณก็ได้นะ King of Cup นี่คือการดูแลและการเอาใจใส่ของเขาคุณอาจจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้ามีคนที่อยากเคลียร์ใจมีคนที่อยากพูดกับความรู้สึกลึกๆที่ขาดหายไปในวันนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่การที่เป็นฝ่ายคุณที่เดินหันหลังเป็นฝ่ายคุณที่ถอยห่างเป็นฝ่ายคุณที่เดินจากลาเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าความห่างไกลทำให้เขารู้ใจตัวเองทำให้เขารู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะในตอนนี้มีคนที่แอบร้องไห้ในความรู้สึกหรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่น้ำตาตกใน ร้องไห้ไม่ออกก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่ใน The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่ห่วงใยคุณคือคนที่อุปถัมภ์คุณคือคนที่เคยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups เป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาขอโอกาสที่จะมาเริ่มต้นกับคุณนะครับเส้นทางเดียวกันการเดินร่วมเส้นทางเดินกับคุณนะความเสมอต้นความเสมอปลาย The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเขาขอโอกาสให้กับเขาได้เปลี่ยนแปลงในตัวเขาเองสายใยที่ผูกพันสายใยแห่งความรักที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด9เหรียญนะเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์นะความโดดเด่นในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่จะมองถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาขอร้องขอวิงวอนขออ้อนวอนกับคุณในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่5เหรียญนะในวันที่ไม่เคยแคร์ในวันที่ไม่สนใจในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะตามหาความรู้สึกของเขาเขาคิดถึงความฝันเขาคิดถึงความหวังเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝันเคยร่วมความหวังร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่ทักทายพูดคุยติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ The Lover นะ The Chariot นะครับเป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเทชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะเขาอยากมีคุณที่เป็น เส้นทางแห่งความรู้สึก ในตอนนี้นะที่เป็นการที่เขากลับเข้ามาสัญญาความผูกมัดคำผูกพันที่มีให้กับคุณในค่ำคืนนี้ขอโอกาสให้กับเขาได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะครับของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับหมอโต๊ดก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ